คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้กะบรรยากาศฝนตกจักหน่อยเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ แอดมินก็มาเชียร์กะพอดีพาน้ำเชียร์เพิ่นมาไหว้พระอยู่แถวอยุธยาเนี่ยครับผม
วัดหม่องเก่าแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับวัดกระชายครับพี่น้อง พอดีกับน้ำเชียร์กะมีข่าวดีเด้อครับผมเพิ่นกะ ช่องเพิ่นกะสามารถเปิดได้ปกติแล้วเด้อครับผมดีใจน้ำเพิ่นครับผม
<laughs> ค่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC เด้อค่ะ ขอบคุณแม่ FC ที่เพิ่น บาบนให้เพิ่นอยากให้ช่องกลับขึ้นมาสร้างรายได้ได้คือเก่าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเชี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง FC ปู่อยู่ในช่องเฮาพร้อมเนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็โทรถามข่าวตลอดปานใดสิกลับขึ้นมา
ครับ
ก็โทรก็ตอบบ่ได้เนาะ
ครับผมก็เป็นแล้วแต่เจ้าหน้าที่ของทางคุณเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ปกติแล้วเด้อครับผม
ค่ะ
ก็ดีใจน้ำเพิ่นอยู่ดอกครับผม
<laughs>
<laughs> ครับก็เลยพากันมาไหว้แล้วก็มาทำคลิปต่อเนี่ยครับพี่น้องเป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคนนี่แหละครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กะอยากจะไปตามแนวทางตัวเลขของพ่อศักดิ์เด้อครับผมพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ด ครับมีพี่น้อง FC บางท่านเพิ่นก็คอมเมนต์มาเนาะว่าเป็นหยังคือน่านลงให้แท้พ่อศักดิ์นี่เลขเพิ่นเขา
อืม
เป็นจังซี่เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าพ่อศักดิ์เพิ่นกันโทรศัพท์เพิ่นแบตเสื่อมไหมครับผม ติดต่อเพิ่นยากครับผม ติดต่อบ่ได้ครับ ก็เลยอาจจะล่าช้าจักหน่อยล่ะครับผม แล้วก็เป็นอีกช่วงหนึ่งก็คือเป็นหลายๆเซียนก็ เป็นที่ทราบกันดีเด้อครับผมเพราะว่าติดต่อเพิ่นก็อาจจะยากให้ยากหน้าพร้อม
อืม
บางท่านเพิ่นก็บ่สะดวกให้สัมภาษณ์ครับผม
บางเที่ย อันโทรศัพท์บ้านนอกเราเนาะเพิ่นใช้เครื่องเดียวกันแหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บางเที่ยเมียก็ถือ บางเที่ยลูกก็ถือจั่งซี้แหมค่ะ
ครับประมาณนี้
ค่ะ
บอกยังไงคือมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์เนาะ
โอ้ย ให้น้ำเชียถูกรางวัลที่หนึ่งสิซื้อแจกเพิ่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม โอ้ย
ครับ
อันคือจั่งป้าเล็กก็คือกันเนาะเฒ่าเนาะ
แม่นปลาเล็กกับมีเครื่องเดียวกับหลาน
ค่ะ
เปลี่ยนกันใส่อยู่
แต่กี้พ่อสำเนียงกับพ่อหลองก็เฮาก็เพิ่นบ่มีเนาะ
ครับ
ก็ลำบากโทรยาก น้ำเชียก็กับพี่น้อง FC ก็ซื้อไปให้ค่ะท่านผู้ชม
ครับก็เลยสะดวกในการติดต่อกันครับผม
ค่ะ
ได้นำแนวทางมาสู่พี่สู่น้องนี่ได้โชคได้ลาภ
แต่ว่า พี่น้องเพิ่นก็เข้าใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าติดต่อบ่ได้หรือว่าอัน
ครับ
ลงบ่ได้สิฟ้าวมาประกาศเว้าให้ในคลิปเลยเด้อค่ะว่า เซียนนั่นเดี๋ยวนี้เพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้เด้อค่ะ คือติดต่อบ่ได้สิบอกค่ะ
ครับ
จนหมดความสามารถพู้นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่แม่นว่าท่านผู้ชมเพิ่นว่าอยากได้ผู้นั้นมื้อนี้ลงให้แหน่มันคือแบบว่าติดต่อกันยากค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
ครับประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
เอาไปฟังเรื่องเล่าเลขพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดเด้อครับผม เลขเพิ่นเด่นบนรางนี่เขามาต่อเนื่องได้อครับผมงวดว่างหันเบิ่งพี่น้อง เพิ่นให้เด่นบนราง1กับ7ครับผม ติด1บนราง7ครับผม นี่ที่พ่อแม่พี่น้อง FC ต้องการก็คือหลักหน่วยขี้คู่ต้องมาบนล่างเนี่ยครับผม เขาเลยครับพี่น้อง เขาขี่ทั้งสองตัวเลยก็คือ7ล่างกับ1กับขึ้นบนครับผม ครับเลขพอนี่ บ่ค่อยผ่านเด้อครับผม ได้พอดีติดต่อพอได้แล้วก็เลยนำตัวเลขฝ่าเอามาลงให้กับพี่กับน้องเนี่ยเด้อครับผม อันนี้เป็นงวดที่แล้วเด้อครับผมนี่ครับ บัดนี้มาเบิ่งงวดนี้กันเด้อพี่น้องบัดนี้ ครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์นี่เด้อครับผม ครับ เลขดังๆเด็ดๆก็จินำมาเสนออีกเช่นเคยครับ ครับมางวดวันที่1 ธันวาคมนี่เด้อครับผม งวดนี้พิเศษให้แน่เด้อครับผมพอเพิ่นกระจับคู่ให้พร้อม เด่นบนล่างพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดครับผมต้องมาก็มี3กับเก่าเด้อครับผม จับคู่94กับ35ครับผมงวดนี้พอจับให้เป็นแนวทางเบิ้งครับผมในการหยิบจับลอตเตอรี่ หลักหน่วยคู่คี่บนล่างต้องมานี่ครับผมที่พี่น้องต้องการก็คือคู่8 6 4นี่เด้อครับผมนี่หลักคู่ หลักคี่ก็คือ9 3 5ครับผม นี่คือหลักคี่ เอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม วันนี้สิเป็นยังไงกะคิดว่าถ้าตามสถิติพอ สูตรพ่อกะพ่อกับมั่นใจให้เก้าแล้วครับผมเอาครับผมแคปหน้าจอไปเด้อครับ ครับก็ลองเบิ่งเด้อครับผม สำหรับพี่น้อง FC เด้อครับผมที่รอรับชมคลิปของหลวงพี่ปริศนาครับ หลวงพี่ก็บอกว่างวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าครับผม เพราะว่าหลวงพี่เริ่มมีเวลาในการ คำนวณแล้วครับ งวดว่างหันเพิ่นก็ให้ เข่าทั้งบนทั้งล่างครับเลขเด่นโดยเฉพาะเลขล่างนี่เพิ่นจับให้ กะ เข่าพร้อมเด้อครับผม57เต็มๆเลยครับผม สำหรับเลขหลวงพี่ปริศนาแล้วก็รอรับชมคลิปหน้าเด้อครับผมสำหรับเลขหลวงพี่ปริศนาครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ ข้างวัดเนี่ยครับผม ฝนตกครับมื้อนี้มา ก็ ว่าจะลงไปถ่ายถ้ำดีๆแล้วครับผมพอดีมัน จืดนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับก็มีอีกเซียนต่างๆด้วยครับผม แม่หนองบัว พอจอหอครับพี่น้อง สำหรับเหล็กเด่นแม่หนองบัวนี่ก็จะเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกท่านเช่นเคยครับผม
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางหาตัวเด่นตัวดังมาประกอบเป็นเหล็กให้ได้เด้อครับผม
ปูน้องโน่อีกดิเฒ่า
ผู้น้องโน่นี่ครับผม
โอ้แม่นค่ะอีหลี
สถิติเท่าไรแล้วน้ำเชี่ย
เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนแป๊บหนึ่ง
ครับ ผู้น้องโน่เด้อครับพี่น้องเด่นบน เน้นบนเด้อครับผม เน้นบน
ปูน้องโน่นี่ค่ะท่านผู้ชมปูน้องโน่นี่ถ้าผู้ใด มักเมื่อยเนาะ
ครับ
น้ำเชี่ยวว่าได้เงินหลายล้านแล้วดิค่ะ
<laughs> ต้องยอมรับเลยครับผม
ผู้น่ะเพิ่นให้มาตั้งแต่วันที่ ผู้น่ะเพิ่นให้มา1งวด2งวด3งวด4งวด
ตั้งแต่เดือนกันยาครับผม16กันยามาเข้ามาตลอดเลยครับผม
5 งวด 16กันยามาฮอด เท่าใดเท่านี่
16พฤศจิกาครับผม
ค่ะ
เข้ามาตอนเนื่องได้อครับปูน้องโน่
บ่หลุดเลยตัวเดียวเนาะเฒ่า
ครับ เด่นบนอย่างเดียว ตัวเดียวพร้อมครับบ่หลายหางโอ้บ่หลายตัว ครับเดี๋ยวจะ ลงให้ได้อครับผมเป็นคลิปหน้าคือกันครับพี่น้อง
เจ้าคือบ่วิ่งตัวละล้านนำปู่นะ
โอ้ แอดมินก็มาเชียร์กะนำเสนอเป็นแนวทางให้เด้อครับผม <laughs> บ่ได้มี
ว้าแต่ว่าพี่น้องว่าอย่าเว้าดูเด้อน้ำเชี่ยมันสิดังปู่น้องโน่
ทุนปานนั้นครับ ครับผม กะ
เว้าแล้ว
ซ้อมไว้ก็ได้ครับผม จะซ้อมเบิ่งก้อนก็ได้ครับผม แล้วแต่เด้อครับผมเป็นแนวทางเบิ่ง ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้กะ เช่นเคยเด้อครับพี่น้อง คาถาเงินบ่ขาดมือครับผมตั้งนะโมสามจบครับ เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุ พี่น้อง FC พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนของเก่ามาเชียร์ ที่รับชมคลิปของเก่ามาเชียร์ครับขอให้ถูกหวยเลยเงินกับเก่ามาเชียร์ครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงหยิบจับเงินหมื่นเงินแสนงวดวันที่1 ธันวาคม64นี่เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผมสวัสดีครับ